โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พวกเรา O Zero Channel นะวันนี้มีคลิป battle ระหว่างลิงขาวเนาะลิงขาวกับไปบาเทอร์นะครับเป็นไงโดนพลังแห่งบาวคูเกอร์
มึนเลย
เรือละหานเสืออีกนิดหนึ่งเดี๋ยวมึงเจอ
มีอะไรอีกนะ
หานเสือหานเสือ
หางเสือ
แหวนแรงเฮียนั่นอะแหวนโคตรมันเลย
นีโอเหรอ
นี่โอและในโอในใต้เออมึงไม่ทำนี่ดีกว่า อย่าพึ่งเลย ขอจัดเป็นแคนเป็นแคนอะ เดี๋ยวเอาเมดแมชชีนี่มาเล่นซีซีซีมีมีให้เล่นอีกเยอะ
เลือกใช่ไหมเนี่ย เปลี่ยนสอง
มึงสั่งให้กูเนี่ยฟิล์ม
ดีใช่ไหม อ่ะเปลี่ยนละ
ยอดเลยวะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ยอดเลยวะ
เรื่องของใหม่
ของใหม่ก็เหี้ย
<laughs> อะไรวะ
โอเคก่อนเลยเดี๋ยวนั่งอาทิตย์ทีละตัวแล้วใช้
รอ
ก็เวลาใช้ก็อธิบายเทคแค่นั้นแหละมันจะได้มันจะไม่ลืม
ไรแล้วก็จบ
ให้จบเลยเหรอจัว
ให้ให้กูตีมาละ
ไลท์อัพทัดแวน
ไปไป
เช็คคิวพลังแห่ไม่ออก
จั่ว
ใส่ของใหม่มาแต่ไม่ได้เล่นเหี้ย
ไล่ไป
ของโคตรยาก
บุตตี
เข้าครับไม่กัด
ก่อนนะ บุตตีไป
เข้าเลยไม่กัด
ไม่มี
ดำโอ้โห
จบ
ตัวใหม่ฉัน
ตัวเล่นมือ
แตนแอนดอ ไลท์ทัดแวน
ไปไป
เช็คคิวพลัง ลิงแม่งใช้แดมเล่นแล้วแม่งไม่มีแดมเลยจบเลย
เกลียดจริงๆต่อ
เหนื่อยเหมือนกันนะ
ไร
บางทีก็รู้สึกเหนื่อย
อืม บุตตีไป
ครับนี่กัน
ทริกเกอร์สแตน ไอ้สัส
แดมขี้พลัง
จบ
แตนแอนดอ แล้วมันมันจวดติดที่เกอร์รัวๆเลยวะ
ดีแล้ว
ดีก็เชี่ยแล้วโอ้โหแล้วตัวเล่นต้องทิ้ง แม่งอ่าทิ้งกัน แต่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 เจ็บไหม
โอเค
สไตล์สกิลนะครับเอามือหนึ่งใบลงมาในช่องในการนะครับเลือกในการ หนึ่งใบล็อกเนาะ ก็ ลงมา ล็อก ล็อก
ลองกูด้วยเหรอ
ใช่จริงมันเป็นเอ่อ อ่าคนละหนึ่งใบเนาะ กูมีอะไรให้ทำไหมไม่ลงไปขึ้นไปตีดิ เฉียเก้าพัน
มีพอแล้วเหรอ
พอแล้วพอแล้ว ตีแวนสกิลครับแวนคอร์เตอร์บาร์ไงตัวเอง อ่ามันจะเป็นอะไรนะเดี๋ยวนะจำไม่ผิดก็ไงตัวเองนะครับห้าห้าเป็นเมสยานะ อ่าเลือกการที่ถูกล็อกและเลือกรายการของผู้เล่นคนใดก็ได้หนึ่งใบนะ อ๋อเลือกล็อกและปลดล็อกอ๋อโอเคโอเค ถ้าปลดล็อกหนึ่งจั่วก็ปลดล็อกเจ็ด
นั่นนะตัวหนึ่ง
แล้วล็อกอีก
แล้วแต่มึง
ใช่ไหมมันมันไม่ถูกวะอ่าเลือกการ์ดที่ถูกล็อกและ rear guard ของผู้เล่นคนใดก็ได้หนึ่งใบตามจำนวนการ์ดที่อยู่ในโซนของคุณนะฮะ สามารถเลือกล็อกหรือปลดล็อกการ์ดเหล่านั้นได้อ่ะกูแม่งล็อกไป
ปริกเลย
ปลดทำไมวะ
เหี้ย
ห้ามปลดล็อกหนึ่งใบจั่วนะครับตัวนี้ยัดโซ บวกห้าพันจั่ว
ไปไป แรงเนี่ย
เฟิร์ส เซคันชี้พลัง
โอ้ย
เติร์ดฮิวพลัง
ยังมีอีกเหรอ กูเสีย
อ่า enter นะครับ unlock skill มีการปลดล็อกใน turn นี้ใช่ไหม
เพิ่มจั่ว
อ่ามาจบ turn ใน turn นี้มีการ์ดล็อก ถูกล็อกปลดล็อกด้วยความสามารถการ์ดคุณนะครับก็โซจั่วสอง
ตัวอีกเหรอ
อืม
โห
ผ่านเลย
จั่วเยอะจังวะ
ที่ unlock ไปก็ไม่ต่าง
ได้
<laughs> มันจะล็อก unlock มันก็ไม่ได้ตีดิตัวนี้
เออ
เฮ้ยมึงจะเห็นการที่โคตรโคตรโคตรโหดเลยแต่ไว้ใช้ทีหลังเดี๋ยวนั้น
อะไร
ก๊อตก๊อตเกินไปนะมันก๊อตเกิน
ไม่เนี่ยเหรอ
ไหน
นี่เหรอ
เฮ้ยแก้ว
มันเป็นอะไรได้ปะ นี่
กูไม่อยากใช้วันนี้เลยวะต้องมีเมสยาสามเออต้องมีสามด้วย
คอ
ได้ได้ได้สุดยอดนะสุดยอดไปนั้นอ่ะ <laughs> มึงจะสนุกสนานแน่ฟิล์ม <laughs> กูบอกเลย
ไอ้สัส
โอเคกูท่องฟ้ามันอ่ะ มันจะไปเปิดเจอได้ไงว่าก็มันหมดแล้วนี่หว่าเออแม่งการล็อกกูหมดละ
ไปสอง
เชื่อแล้ว
อืม ขอ บ่ายสาม ถึงสอง รู้ละ ขอ
ฮึมแม่งเล่นงี้อีกแล้วเล่นแง่ไม่ชอบเล่นแง่ว่ะคนนี้
อ่ะบูตตีไป
ฮะ อ๋อบังคับนี่หว่า อ๋อโอเคโอเคนะ เตี้ย
อือฮึ
ปล่อย แดมไม่มีอะไรเมตายา
อ่ะนี่บูตตีไป
ตีการเดียน
โอเค
<laughs> สกิลคอร์ดบาร์มึงเลือกล็อกหนึ่งใบแถวหลัง
ฮะ
มึงเลือกล็อกแถวหลังหนึ่งใบ
เกลียดวะ เกลียดการล็อกไอ้เหี้ย
โอเคบอกห้าพันแค่นั้น
แวนตีสกิลแวน บาร์ หงายตัวเอง
น้องกะ บายสามก่อนนะ
สาม
จวนหนึ่งก่อน
จุดหนึ่งใบ
อ่ะพอ
เข้ามาสอง
ว้ายตายแล้ว
แผ่นเสียเลย
แผ่นเสีย
อืม
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
สองพัน
แล้วกูจะต้องทิ้งใจไงวะเนี่ยโอ้ทิ้งใจเจ็บแล้ว
ช่องใหม่เนาะของแม่งเลย
เย้ขี้อ๋อมันคอใช่อันนี้ก็ติดใบไว้
บอกตัวละสองพัน
อันนี้ลงมาช้าเนาะบวกอันนี้ห้าพัน
บอกสองพัน นี่ห้าพัน
โนกาครับโนกา โนกาเลย
โอเค
โนกาเลย
ทิกเกอร์ดอทิกเกอร์ ให้ไปเนี่ย ห้าพันจบกันหนึ่งใบ
อืมกูไม่ชินกับลิงขาวเล่นลิงดำมันมันกว่าเยอะ
อ่าบอกมือ
แดมนะ แดมไม่มีอะไรครับ ขอแดมหน่อย
จบกันหนึ่งใบเขาดอ
โอเค อันนี้ฮิมิเทคเนาะ
อือฮึ ตี
อืม โอเคกัดหมื่นครับ ก็เป็นหมื่นหกอันนี้สองหมื่นหนึ่ง
กับ ตี
เข้าครับเป็นนี้ แดมขี้พลังครับบวกห้าพัน กดถึงไหม กับกับกดถึงไหม
ข้อมือใช่ไหมแต่เขากลับจ้ะ
ไม่ไม่ขอมือเอ่ออืมกับกล่องเข้าเดอะบัสเอามือเข้าสู่
กอง อืม
ทำไหม
ใช้ใช้
อ่า
ได้บัตรหนึ่งใบเนาะ
อืมมือเข้าสู่
ดอมแค่
ก็ต้องขอช่องนี้ช่องช่องไหนช่องนี้มันเนี่ยแหละ กูบอกเลยกูสไตล์เจ็บแล้ว
จบ
เฮ้ยไอ้นี่เหรอ
เป็นเป็นบีไม่ได้หรอกแค่
สุดยอดเลย
มาตี
มันจะบอกหมื่นเนาะ
อือฮึ
ก็ โนกาครับโนกา แดมไม่มีอะไรโอ้โหทิ้งใจกู
จบ
จับของเลย อันล็อกก่อนอันล็อกก่อน อ่าใส่เอา
อือฮึ
ถึงไหม
เข้าโซนจั่วเนาะ ใช่เข้าไม่ใช่แล้วมันเนี่ย จั่ว
เนาะ สตาร์แอนดอนครับอุ้ยสไตล์ กูอัดอันติจริงๆต้องกดอันติมีมี ไม่ใช่ละโอเค เอาตัวนี้ดีกว่ามิสยาต้องผ่านใช่ไหม อ่ามิสยาโอเคไม่เป็นไร สไตล์สกิลครับ อืม ล็อก ล็อก
อีกแล้วเหรอ
อืม
โอเค
อ่าวันนี้เข้าสู่ช่องเรกาดหรือถูกปลดล็อกนะมันจะบวกสองพันนะครับ คอครับตัวนี้ยัสโซนะครับบวกไปที่สามพันนะครับ
ครับ
ทำอะไรดูแลดูแลดูแล
กุจิกัด
ดูแลฮะ
กุจิกัด
ดูแล
โอ้ย
ตีแวนครับ สกิลครับ เคาน์เตอร์บาร์ อ่ามันโจมตีห้าเป็นการเผาเมสยาโซชาร์หนึ่งบวกห้าพันครับจบล็อก โซชาร์หนึ่งบวกห้าพันเป็นหกครับ ขอหนึ่งหมื่น ขอหนึ่งหมื่นได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
ไม่กูขี้เกียจกะดอ จั่ว
งั้นก็ตีไปเลยครับ เอ้ยล็อกก่อนลืมลืม มิง ตีครับ skill ครับมันตีนะครับ counter blast ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด อ่า อ๋อมาจบการต่อสู้นะครับอ่าโอเคตีก่อน หมื่นเก้าหมื่นเก้าขวาพัน
อืม ห้าพัน
โอเคครับเมื่อจบการต่อสู้นะ counter blast หนึ่ง ล็อก unit นี้นะครับ ถ้าเป็นการเป็นเผ่าแมสยานะครับเปิด top สามใบนะ call หนึ่งใบ อ่าวางลงช่อง rear guard ในสภาพล็อกนะครับอ่าล็อกมันนะครับ เปิดสามใบ เฉียเฉียเฉีย
อะไรวะ
ที่เหลือไว้ไหนวะ อ๋อสามตัว ไม่เป็นไร จากนั้นไปนี่เนาะ ล็อกตัวเองนะครับเป็นการล็อกสามพัน นี่อันล็อกกี่ตัว อ๋อ อ๋อโอเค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  van ตีครับ skill ครับ counter blast unlock การ์ดทุกใบนะไง G-zone ด้วย
กูได้ปะ
ทำไมต้อง unlock อ่ะ unit กู
เฮ้ย
unlock การ์ดทุกใบนะครับ อ่านี่ถูก unlock สองพันเหมือนเดิม อ่าบอกว่าถ้า unlock สามใบหรือมากกว่า soul charge หนึ่งจั่วหนึ่งบวกหมื่นนะครับอ่า อ่าบวกมันหนึ่งหมื่น
ดีมีพีจี
แล้วไงแล้วไง พี จี มันช่วยอะไร พี จี มันช่วยอะไรไหม เออกูจะล็อกยังไงวะ
มันเนาะ
ใช่ไหม ใช่นะ
อือฮึ
เปิดดอพลังข้าง เฮ้ยไม่ได้พลังนี้ห้าพัน อ๋อจริงๆต้องบวกสองพันมันจะเป็นสองหมื่นหนึ่งโอเคโอเคไม่เป็นไรลืมลืมเทคลืมเองไม่เป็นไร ไม่เป็นไร counter blast ไม่เหลือแล้วอ่ะ
ดีแล้วอะพอแล้วตีมาใช่ปะ
ตีหมื่นหก
แต่กูไม่อยากขายเดียว
กูลืมไอ้เหี้ยกูลืมจริงๆมันจะเป็นสองหมื่นหนึ่งนะครับไม่เป็นไรผมลืมเอง
สองหมื่นหนึ่ง
นี่พลาดเอง ตีครับหมื่นหกขอห้าพัน
อ่ะ
จบ turn นะครับ skill เมื่อจบ turn นะครับ
ตัว
โซ่ จั่วสอง
เฮ้ย เมื่อกี้แบบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองใบ
ใช้ได้เลย
ใช่ใช่ใช่เยอะแยะ
โคตรหนาเลย อืม
ถ้าเล่นคล่องกว่านี้น่าจะ combo เร็วกว่านี้นะแต่กูยังไม่คล่องเข้าใจ
อืม
ถ้าคล่องทุกแข่งก็คง <laughs> ก็คงเป็นเทพเจ้าไปแล้วล่ะ
เวอร์อะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้อีกแล้วเหรอ
เล่นอะไรไม่ได้อะจ๊ะกูเล่นอะไรอะ
นี่เป็นอันนี้อะไรเสกโอ้อะไรสักอะไรสัก
เฮ้ย พอ
สงสัยต้องใช้ให้หมด turn เดียวแล้วอ่ะ และกะหรี่กองทั้งหมดเลย
อืม
ใช่มันนี้จริงๆมันเออบวกสองพันตามจำนวนการ์ดที่ถูกล็อกของคุณจริงๆมันจะได้บวก
ขอ เย็ดคือ บุตตีวัน
กี่ใบเลยนะ
มึงขี้อะไรสัตว์ตีแรดิ
จีกระเดียน
มึงล็อกอีกไป
ล็อกดิ โอเคมันใช้อะไรก็ได้อ่ะ skill G guard ก่อนนะไอ้ skill heal นะเมื่อมันถูกใช้เป็นค่า cost ของ G Guardian เนาะ
เออ
soul blast นะครับไง dam หนึ่งนะครับอ่าไง dam
ง่ายวะ
อ่า skill G Guardian บอกว่า counter blast เนาะมันเข้าสู่ช่อง Guardian หงาย G Guardian ที่คว่ำใน G zone นะครับหงายไปนี้ หงายนะ
อืม
อ่าล็อก rear guard กี่ใบ ล็อกกี่ใบอ่ะของคุณไม่เกินสามใบนะล็อก ล็อก อ่ะล็อกสองใบเลือกล็อก
แล้ว
rear guard แถวหลัง
พ่อของกูอีก
อ่ะ
ไอ้สัตว์
โอเคจากนั้น sacrifice เห็นล็อกนะครับ van เมสยาเนาะล็อกคู่หงาย dam คู่นะครับ บวก van หกพันอ่าโอเคแบบนี้
ทำบอลเลยเหรอ
อ่า ฮะทาบอลดิ
เชี่ย ตีข้าง
เป็นที่อะไรข้างคุณ เป็นอะไรข้างคุณเนี่ยเฟรม
กูตีได้แค่นั้นอะ
ใช่วะ
มึงดูดิ
ห้าพัน
เออแค่นั้นไอ้สัตว์
ใบไม่ได้สามใบด้วยไง
มันเกิดขึ้นใบสามใบมันมันสวยเลย
อืม
เชี่ย ตี
เทคดิ
สกิลนี้
กดก่อนกูดิ
สกิลนี้ใช้
อ๋อจะลากมาใช่ไหม
เฮียทุเรศสัส
สองหกธรรมดาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงนะไอเนี่ยมันบอกว่าคอนเจนทูนะพลังมันจะบวกสองพันตามการ์ดที่ถูกล็อกของคุณเนาะก็บวกแปด
บอกอีกเหรอ
เออจริงมึงตีไม่เข้าหน่อยกูจะการทำไมวะไม่เข้านะไม่เข้าเออลืมลืมใช่มันขอโทษขอโทษมันตีไม่เข้า
มึงไม่บอกกูอ่ะ เออ
มันจะบวกแปดลืมลืมมันบวกตามการที่ถูกล็อกไม่เป็นไรเก็บดอขึ้นมาแค่นั้น
อ่า
สองหกเนาะ
อ่าฮะ
จีการ์เดียน
สัตว์
unlock unlock เอ้ยกูกู unlock กูไอ้สัตว์ไม่ใช่มึงอย่าอย่าอย่า
ไม่ชี้กู
อย่าอย่า
เปิดเลยสัตว์
อย่าอย่า เอ๊ะมันตีข้าง
ไม่เตียหรอกข้าง
unlock บวกหมื่น
เท่าไหร่
สามได้
สาม
สามได้ปะก็สามหกอันนี้สองหกสองได้
สองหกไอ้เหี้ย
มิดไปเลย
มิด กลัวอะไรวะ อืม เหี้ยทีมเข้าอ่ะสัตว์เลย
อันนี้พลังมันลด
ให้นี่หมดเลย
อืม
เหี้ยทีมเข้าอ่ะ อีกสองใบ
มือกี่ใบนะมาดิ
ห้าหกใบเนี่ย
ของใบเหรอ
เออ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันได้หิวอันตราย
น้อยสัตว์
โถ่ กูก็อยากเอามือไปเล่นเหมือนกันนะ
ตี ตีมันงง
ตีไง ตีไม่เข้า
ตีกับเด็กเนี่ย
ตีกับตีอ๋อไม่ให้ล็อก
เออ ตีแวนหนึ่งเก้า
การเอ้ยหมื่นเก้าอ๋อการอยู่
กลับ
กดเทคเปล่า
ไม่กด
อันล็อก
เอาโซจอหนึ่ง
เออ อ่ะ อันนี้เป็นคอนอยู่ละ อันล็อก จะยัดปะล่ะ
อย่าไปแล้วเนี่ย
ยัดอะไรอ๋อ
ไอ้เนี่ย
เฮ้อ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 ดูดิใส่ของใหม่มาไม่ได้เล่นเหี้ย
อ๋อ
โอ้ตายแต่ มันได้ตอนเนี้ย เล่นอะไรเดี๋ยวเฟรม
เฮ้ยได้แล้ว
เล่นอะไรเดี๋ยว
ได้ของใหม่เดี๋ย
กูจะรีมือห้าใบวะกูจะรีมือห้าใบเหรอ เรื่องนี้ก็ได้ห้าแดมมานี่
เออดิ
โอเค สกิลแวนเนาะ
เออ
อ๋อเลื่อนเลยกะล็อกเลยก็ได้ โอ้ยล็อก ล็อก อ่ามึงเลือกล็อกตัวมึงเอ้ยกูเลือกล็อกไปนี่
เชี่ย
เห็นล็อกล็อก หมดไปหกพันนะอ่าแบบนี้
อืม
แล้วก็ ตีหงายจีกระเดียนหนึ่งใบเอ้ยไม่ใช่หงายจีโซนหนึ่งใบ
แล้ว
ฮะ อันล็อกการ์ดทุกใบ ใช่ไหม
ของใครของกูไหม
ฮะ
ของกูได้ไหม
อ่าปลดล็อกการ์ดที่ถูกล็อกทั้งหมดของมึงด้วย
เยอะ เดี๋ยวนะเท่าไหร่วะน่ะ
ฮะ
เท่าไหร่วันมึง
เอ่อบวกตามการ์ดที่ถูกปลดล็อก บวกไปสามหมื่น
ไปละ
เรียงทั้งหมดบวกห้าพัน
อ๋อ
เกรดหนึ่ง เกรดหนึ่งหรือสูงกว่าจากมือห้ามการนะครับ
เป็นเนื้อของกันเหรอ เก็บพีจีเพื่ออะไรวะ
เพื่อไม่ให้ใช้ไง ไอ้สองตัวนี้ไม่ต้องบวกก็ได้มันอยู่หลัง
สามหมื่นเลยเหรอ
อ่าก็เป็น
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นหก หกหมื่นสอง
ไป
เฮ้ยปล่อยเลยเหรอ
ไป
เฟิร์ส เซคัน เฟิร์ส
ฮิว เอาเฮียละ
ไหนฮิวอ่ะ
แตกไอ้สัตว์
ไหนเออ ก็เป็นเมสยาที่ชนะไปนะครับอ่ะผมจะเล่นถึงตัวนี้ผิดนิดนึงนะครับไม่เป็นไรเพราะลืมเองนะครับไม่เป็นไร
ลิงก์ไม่แค่ขัดขากูอะ
เอามีตัวนี้สุดยอดเลยเว้ยโคตรโกงเลยเว้ยถ้ามันลงมาเว้ยลงช่องแวนเว้ย
เออ
ถ้าในจีโซนอ่ะมีเมสยาสามตัวขึ้นไปเว้ย มันจะรีมือทั้งหมดเลยห้าใบเว้ย
รีมือละห้าบันนะ
เออ
เยส รีมือก็จั่วห้า
เป็นไงล่ะการ unlock ของกูโคตรเท่อะ unlock ล็อกตีต่อ
เกลียดคันล็อกวะ
เฮียตัวเล่นอยู่ด้านล่างหมดเลย เทียบก็เป็นลิงขาวชนะไปนะครับอ่ะ เหตุผิดพลาดประการใดขออภัยนะเพราะไม่ค่อยได้จับลิงขาวบ่อยนะครับ
เหมือนกันเลย
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะมันจะเบอร์เบอร์นิดนึงมั้ง